สวัสดีค่ะ Welcome to รายการแปลก Story รายการที่จะรู้เรื่องแปลกจากทั่วโลก เรื่องแปลกทั้งหมดเนี่ยเราจะเล่าผ่านภาษาอังกฤษค่ะ มีทั้งภาษาอังกฤษคำแปล แล้วก็มาสอน grammar ไปด้วยพร้อมกันนะคะ รับรองว่าถ้าฟังจบเนี่ย ภาษาอังกฤษจะดีขึ้นแน่นอนค่ะ และเรื่องแปลกนี้ค่ะเป็นการต้อนรับ Halloween เลยนะคะ แต่ก่อนไปฟังนะคะว่าเรื่องผีที่แปลกประหลาดเนี่ยจากทั่วโลกคืออะไรนะคะนั่นเลยอย่าลืมนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งให้กับเพจ KruDew English Official เพจนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ก่อนไปฟังเรื่องผีๆนะคะนักเรียนค่ะครูดิวเพิ่งออกหนังสือมาเล่มใหม่ สาม เล่มด้วยกันค่ะ นี่เลยค่ะ Campfire Horror Story นิยายผีให้มากถึง สิบ เรื่องในเล่มเดียวนะคะ Unlock the Secrets เป็นหนังสือเกี่ยวกับเรื่องราวฆาตกรรม และก็การไขคดีค่ะ อ่านแล้วสนุกมากเลยเธอ และเล่มนี้ค่ะ American Life เป็นนิยายความรักนะคะสามเล่ม สามรสค่ะ แล้วลองอ่านเสร็จเนี่ยเราจะรัก reading แล้วก็เก่งการอ่านเพิ่มขึ้นแน่นอนค่ะ ไม่พอเล่มนี้เนี่ยเป็นนิยายก็จริงค่ะ แต่อ่านนิยายไปเนี่ยทำไมต้องแบบอ่านอย่างเดียวเนาะซึ่งก็สามารถเก่งศัพท์ไปด้วยพร้อมกันค่ะ ซึ่งเล่มนี้เนี่ยทุกเล่มนะคะจะมีคอนเซปต์คือเป็นภาษาอังกฤษและภาษาไทยแต่งไปพร้อมกันเลยค่ะ เปิดปุ๊บอ่านถึงมีคำแปลได้เลย ไม่พอค่ะ ยังมีคำศัพท์ที่เป็นของ Oxford นะคะ สามพัน กว่าคำด้วยนะคะ ในเล่มนี้ได้เลยใครปะดูเป็นหน้าเลยนะคะ มีคำอ่านคำแปลให้ครบเลยค่ะ แต่ละคำเก่งศัพท์ไปด้วยพร้อมกันแน่นอน อีกอย่างหนึงนะคะทุกเรื่องเนี่ยทุกนิยายนะคะ มันจะมาพร้อมกับ audio book ค่ะ เราสามารถฟังด้วย และมีเสียง ambient เหมือนจริงมาก เหมือนเราอยู่ในเหตุการณ์นั้นจริง ๆ นะคะใครอยากได้ชุดนี้นะเล่มไหนก็ได้ค่ะ หรือเป็นเซตสามเล่มก็ได้นะคะ ง่ายๆค่ะ กดลิงก์ใต้คลิปได้เลย หรือกดตะกร้าตรงนี้ก็ได้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเข้าเรื่องกันเลยค่ะ ทุกคนเคยไหมคะเวลาแบบได้ยินเสียงแปลกๆนะคะจากแบบใต้เตียงของเราเนี่ยเวลานอนจะรู้สึกว่าเฮ้ยมีใครอยู่ใต้เตียงหรือเปล่า จะเล่าให้ฟังนะคะที่แอฟริกาใต้เนี่ยมีอยู่ครอบครัวหนึ่งค่ะ เป็นครอบครัวที่มีพ่อแม่และลูกสองคน อาศัยในบ้านไม้เล็กๆ หลังนึงค่ะ แต่ค่ำคืนหนึ่งนะ ขณะที่นอนอยู่นะคะเขาได้ยินเสียงแปลกๆจากใต้เตียงค่ะ คุณพ่อเนี่ยจึงตัดสินใจนะคะเอื้อมมือไปที่ใต้เตียง และสัมผัสได้กับบางอย่าง คุณพ่อเล่าอย่างนี้เลยค่ะ Suddenly, I felt a quick movement and saw a small shadow darting out of the house นะคะคำว่า darting out นะคะแปลว่าพุ่งออกไปกระโจนออกไปนอกบ้านค่ะ เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะ เช้าวันต่อมานะคะคุณพ่อคนนี้เนี่ยก็ไปเล่าเรื่องกับผู้เฒ่าในหมู่บ้านฟังค่ะ ผู้เฒ่าจึงได้บอกว่า You've encountered the Tokoloshe, a mischievous spirit that causes trouble. ประมาณว่าเนี่ย เธอเนี่ยนะได้ไปพบเจอค่ะ encountered แปลว่าเผชิญหน้าหรือพบเจอนะคะกับผีที่ชื่อว่า Tokoloshe นะคะซึ่งเป็น a mischievous คำว่า mischievous มันเหมือนกับว่าซุกซนนะคะ spirit คือเป็นวิญญาณค่ะที่ซุกซนไปเรื่อยเลยนะคะซึ่งจะก่อให้เกิดปัญหาได้ค่ะคำว่า cause คือก่อให้เกิดปัญหาเนาะนะคะ Don't worry อ่ะผู้เฒ่าก็เป็นการบอกว่าไม่เป็นไรนะ There is a way to protect yourself มีวิธีการปกป้องตัวเองค่ะ ผู้เฒ่าจึงเล่าว่าวิธีการปกป้องตัวเองนี่คือการที่ to keep it away นะฮะ place pillows or objects higher than your bed นะฮะ ประมาณว่าเพื่อปกป้องครอบครัวเนี่ย ให้เราวางหมอนหรือสิ่งของนะฮะ ให้ higher คืออยู่สูงกว่าเตียงของเราค่ะ This will stop the spirit from getting close while you sleep. สิ่งนี้เนี่ยจะช่วยกันนะฮะไม่ให้ผีตัวนี้เนี่ยเข้ามาใกล้เราเมื่อเรากำลังหลับอยู่นั่นเองค่ะ ทีนี้ทุกคนค่ะผีตัวนี้หน้าตายังไง แล้วก็มันมันน่ากลัวยังไงฮะเราไปฟังซิว่าคำว่า Tokoloshe ตัวนี้เนี่ยเป็นผีแบบไหนค่ะ เขาบอกว่า The Tokoloshe is a malevolent creature from Zulu and Southern African folklore นะฮะ ผีที่ชื่อว่า Tokoloshe นะฮะ เป็นผีที่ค่อนข้างจะ malevolent คำว่า malevolent คำว่า mal เนี่ย ถ้านำหน้าใครก็แต่มันแปลว่าเหมือนกับชั่วร้ายดุดันหรือผิดปกตินะฮะ แปลว่าเหมือนกับว่าเป็นมุ่งร้ายค่ะ เป็น creature คือเป็นสัตว์ร้ายนะฮะ from Zulu ก็เหมือนเป็นชาวเผ่า Zulu เนาะ และก็จากคำว่า folklore คือเป็นนิทานพื้นบ้านนะฮะของแบบว่า Southern Africa คือเป็นอยู่แอฟริกาใต้นั่นเองค่ะนะฮะ It appears in various form มันมาเนี่ยในหลายรูปแบบมากค่ะนะฮะ Sometimes as a humanoid คือคำว่า humanoid มันแปลว่าเป็นกับว่าลักษณะของสิ่งของหรือว่าสัตว์ที่มีลักษณะคล้ายคนนะฮะ or primate like figures เหมือนกับว่ามีลักษณะคล้ายๆกับเหมือนกับมนุษย์เพราะ primate คือเหมือนมนุษย์เหมือนกับลิงแถวๆนี้นะฮะที่มีลักษณะคล้ายๆเราค่ะ And it's notorious for sneaking into bedrooms at night to terrorize its victims ค่ะคำว่า notorious เนี่ยมันแปลว่า แล้วมันคนนี้นะฮะ มันก็จะมีลักษณะเหมือนกับเป็น notorious คือแบบมีชื่อเสียงแบบโจษจันมากๆนะฮะ ในเรื่องของการ sneak into คือแบบการลักลอบเหมือนกับค่อยๆย่องเข้าไปในบ้านคนค่ะตอนกลางคืน เพื่อที่จะ terrorize เหมือนกับว่าทำให้ victim คือเหยื่อของมันเนี่ย terrorize คือเหมือนกับทำให้กลัวทำให้เป็นฝันร้ายได้เลยค่ะ particularly children มักจะมาหลอกเด็กโดยเฉพาะค่ะ แล้วถ้าเจอจะเป็นยังไงคะครูดิวเขาบอกว่า the Tokoloshe is known for causing disturbance ผีประหลาดตัวนี้นะฮะ มักจะเป็นที่โจษจันเรื่องของการก่อให้เกิดคือ disturbances ก็เหมือนกับว่าแปลว่าเกิดให้เกิดความรำคาญรบกวนเราค่ะ in homes by making loud noises จะสร้างแบบเสียงดังมากนะคะ stealing items บางทีก็ขโมยของด้วยค่ะ and throwing things to startle people บางทีก็โยนของนะใส่ผู้คน ให้ผู้คนเนี่ย startle แปลว่าเหมือนกับทำให้สะดุ้งค่ะ โอ้ยทำให้กลัวยังทำให้แบบเหมือนมาหลอก แล้วก็มาแกล้งคนไปพร้อมกันนักเรียนค่ะ และพูดต่อว่า the Tokoloshe is believed to bring bad luck อุ้ยเธอนะคะ ผีตัวนี้เนี่ยถูกเชื่อด้วยว่าจะเป็นผีที่นำมาสู่ bad luck ก็คือโชคร้ายนั่นเองค่ะ to those nearby กับใครก็ตามที่อยู่ใกล้มันนะคะเสร็จแล้วมันเนี่ยชอบมากวนเรามาหลอกเรา ตอนที่เราหลับอยู่นั่นเองนะคะ ไม่น่าถึงอยู่ใต้เตียงถูกไหม มาถึงผีประหลาดตัวที่สองค่ะ เมื่อกี้เห็นชื่อแล้วเนาะชื่อว่า Black Annis นะคะ มันคืออะไรนั่นเลยค่ะเล่าให้ฟังค่ะนะคะมีอยู่บ้านหนึ่งค่ะ เป็นบ้านเล็กๆนะคะในเมืองเลสเตอร์เชียร์ประเทศอังกฤษนะคะมีเด็กชายคนหนึ่งนะชอบเดินลุยเข้าไปในป่าคนเดียวค่ะ ถึงแม้พ่อแม่น่ะจะเตือนเขาว่า เฮ้ยอย่าเข้าไปในป่าคนเดียวนะ แต่เขาก็ไม่ยอมเชื่อฟังค่ะ มีอยู่วันหนึ่งนะขณะที่เขากำลังเดินอยู่ในป่าคนเดียวค่ะ เขากลับได้ยินเสียงหวานๆ เสียงนุ่มๆนะคะกำลังร้องเพลงอยู่ในป่า และเขาก็เดินไปพบกับหญิงสาวคนหนึ่งกำลังนั่งอยู่ใต้ต้นไม้นะคะ ผมยาวปิดหน้าปิดตาโอ้น่ากลัวมาก แต่เมื่อเธอคนนั้นเนี่ยยิ้มมาหาเขาเนี่ยรอยยิ้มของเธอเนี่ยน่ากลัวยิ่งกว่าค่ะ เด็กชายจึงรู้สึกกลัวขึ้นมา และผู้หญิงคนนี้จึงพูดกับเขาว่า Come here little one I have fun games for you to play แปลว่า มานี่สิหนุ่มน้อย ฉันมีเกมสนุกๆให้เธอได้เล่นนะ ถึงแม้เสียงของผู้หญิงคนนี้เนี่ยจะนุ่มนวลน่าฟังก็แล้วแต่ค่ะ แต่เด็กคนนี้เนี่ยกลับรู้สึกว่ามันอันตรายมาก และเขาก็พยายามวิ่งหนีไปเลยค่ะ แต่โชคร้ายนะคะ เธอคนนั้นก็คว้ามือเขาไว้ได้ทัน ทันใดนั้นค่ะ The boy saw the long sharp nails that were stained with blood โอ้โหนะคะ เด็กคนนี้เนี่ยก็ได้แบบเห็นค่ะ เล็บนะคะที่มันแบบ long sharp คือแบบทั้งยาวแล้วก็คมนะคะ ซึ่งถูก stain เหมือนกับว่ามีคราบต่างๆเนี่ยติดอยู่ก็คือ blood ก็คือมีเลือดติดอยู่นั่นเองค่ะ เขาเนี่ยจึงตะโกนร้องนะคะพยายามดิ้นหนีให้ได้นะคะ โชคดีที่เพื่อนของเขาเนี่ยตามเขามาได้ทันค่ะ ผู้หญิงคนนี้เนี่ยจึงตกใจแล้วก็รีบปล่อยตัวเขาไปนะคะ เขารอดมาได้อย่างหวุดหวิดค่ะ และต่อจากนั้นเนี่ยเด็กคนนี้นะคะก็ไม่เคยเข้าป่าแบบไปคนเดียวอีกต่อไปเลยค่ะ แล้วผีผู้หญิงคนนี้เนี่ยคือใคร ในประเทศอังกฤษเขาเรียกว่า Black Annis นะคะ Black Annis เนี่ยเขาเล่าอย่างนี้ค่ะ เขาบอกว่า Black Annis is a malevolent figure in English folklore นะคะ ก็คือเป็น figure เหมือนกับเป็นตัวละครเป็นสัตว์นะฮะที่มันมีความดุร้ายค่ะคำว่า malevolent คือชั่วร้ายนะฮะมาจาก folklore คือนิทานพื้นบ้านของอังกฤษนะฮะคำว่า folk คือแปลว่าชาวบ้านนั่นเองค่ะนะฮะ She is an evil witch อ่านะคะหล่อนเนี่ยเป็นเหมือนกับแม่มดที่แบบว่า โอ้โห evil คือแบบว่าร้ายมากเลยนะฮะ witch แปลว่าแม่มดเนาะถ้าเป็นพ่อมดจะเรียกว่า wizard นะฮะก็จะคนละคำกันนะฮะ or hag คำว่า hag เนี่ยเป็นเหมือนกับหญิงที่น่าเกลียดน่ากลัวนักเรียนขานะฮะ said to dwell in the county of Leicestershire ก็คือเหมือนกับถูกเล่าว่านะฮะแม่มดตัวนี้เนี่ย dwell แปลว่าอยู่อาศัยนะฮะใน county คือเขตปกครองที่ชื่อว่า Leicestershire นะฮะ She is imagined as a blue-faced hag or witch with iron claws นะฮะประมาณว่า โอ้โห น่ากลัวมากคือ แม่มดตัวนี้เนี่ยก็ถูกคิดเป็นภาพออกมาว่าจะมีหน้านะคะที่แบบว่าน่าเกลียดค่ะคือ hag นะคะแล้วก็เป็นสีน้ำเงินด้วยค่ะ แล้วก็มีแบบโอ้โหกรงเล็บนะคะเป็นเหล็กด้วย น่ากลัวมากค่ะ A taste for human flesh นะคะแปลว่าอะไรคะ A taste หมายถึงว่ามีความกระหายชอบกินค่ะ for human flesh คือเนื้อมนุษย์นั่นเองนะคะ especially children แล้วก็ชอบกินเนื้อเด็กมากๆเลยนะ และคุณดิวค่ะ ถ้าเจอจะเป็นยังไงคะ มาฟังต่อค่ะ Black Annis enjoys hunting children using her sweet voice to lure them in นะคะ ประมาณว่า Black Annis เนี่ยจะชอบนะคะที่จะล่าเด็กค่ะ โดยใช้เสียงของหล่อนที่แบบมีความ sweet คือความแบบหวานนุ่มนะคะ เพื่อจะ lure them in ค่ะคำว่า lure มันแปลว่าเหมือนกับว่าหลอกล่อพวกเขาให้เข้ามาใกล้นั่นเองนะคะ She supposedly goes out onto the glens at night looking for unsuspecting children and lambs to eat นะคะ ประมาณว่าหล่อนคนนี้เนี่ย supposedly แปลว่าเหมือนกับเป็นที่คาดเดาหรือเป็นที่พูดกันมาค่ะว่าหล่อนคนนี้เนี่ยจะชอบออกไปคำว่า glens ว่าเหมือนกับว่าหุบเขาเนาะตอนกลางคืนค่ะ at night นะคะในการมองหา unsuspecting คือคนที่ไม่คอยระวัง ไม่ระวังตัวเองค่ะ ไม่สงสัยอะไรเลยนะคะ เด็กๆที่ไม่ระวังนะคะ and lambs หรือว่าแบบตามหานะคะเนื้อแกะค่ะมากินนั่นเองนะคะ then tanning their skins by hanging them on a tree หลังจากนั้นนะคะก็มีการตากค่ะเหมือนกับตากเนื้อนะคะของอะไรเอ่ยของเด็กของเนื้อลูกแกะเนี่ยเอาให้แบบเหมือน tan อะ tan skin เห็นปะให้มันแบบเป็นสีน้ำตาลนะคะแขวนมันเนี่ยเอาไว้บนต้นไม้ค่ะ before wearing them around her waist นะคะแล้วก็จากนั้นก็เอาเนื้อเหล่านี้เนี่ยมาแขวนเอารอบๆเอวของแม่มดตัวนี้นะคะคุณคิดว่านะเรื่องนี้น่าจะเป็นแบบการแบบตั้งเรื่องขึ้นมาเพื่อที่จะไม่ให้เข้าไปในป่าคนเดียวค่ะ ก็เกิดอันตรายจากเรื่องของสัตว์ต่างๆด้วยเนาะนะคะ มาต่อผีตัวที่สามนะคะตัวที่สามเนี่ยค่อนข้างจะมีความน่ากลัวแบบว่า international นิดนึงค่ะเพราะอะไรคะมันมาในผ้าห่อศพค่ะนะคะเขาเล่าว่าเรื่องนี้เนี่ยเกิดขึ้นในประเทศอินโดนีเซียนะคะมีหญิงสาวคนหนึ่งที่ชื่อว่ามาเรียโดยปกติเนี่ยเดินออกจากโรงเรียนกลับบ้านเนี่ยเป็นประจำค่ะ แต่วันนี้เธอกลับบ้านช้าผิดปกติจากทุกครั้งเลยนะคะซึ่งปกติเนี่ยเธอไม่เคยเดินผ่านสุสานหลังจากฟ้ามืดนักเรียนขาแต่วันนี้เนี่ยเธอเจอเรื่องแปลกๆค่ะ มีเสียงกระซิบมาหาเธอว่า Maria I wanna play with you Maria ฉันอยากเล่นกับเธอเหลือเกิน และเสียงฝีเท้าปริศนาก็เดินตามเธอมาค่ะ จากนั้นเนี่ยมันก็เรียกชื่อเธอว่า Maria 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 หลายรอบเลยค่ะ ทีนี้เธอก็หันกลับไป แต่กลับไม่พบอะไรเลยนะคะ เริ่มที่จะกลัวแล้วค่ะนะครับ มาเรียเริ่มกลัวค่ะ แล้วก็รู้สึกเย็นวาบไปทั้งตัวนะคะ เมื่อเธอเงยขึ้นเนี่ย เธอก็เห็นที่เขาอธิบายอย่างนี้ค่ะ She saw a white figure hovering in the darkness. โอ้โหคือมาเรียเนี่ยก็เห็นนะคะ เป็นเหมือนกับเป็นตัว figure สักอย่างหนึ่งค่ะที่มันสีขาวนะคะ hovering in the dark hover เป็นเหมือนกับว่า บินร่อนค่ะอยู่ในความมืดนะคะ The figure wrapped in white cloth ประมาณว่าเนี่ยและอีกตัวนี้เนี่ยนะมันก็ถูกห่อด้วยผ้าสีขาวค่ะ had terrifying eyes fixed on her คำว่า terrifying คือแบบว่าคือมีนัยน์ตาที่น่ากลัวมากค่ะ ที่มันแบบยึดติดกับตัวผีตัวนี้เลยนะคะ และผีตัวนี้ชื่อว่าอะไรค่ะ มันชื่อว่าโพชองนั่นเองค่ะ เป็นยังไงคะ ไปฟังกันนิดนึงนะคะ เป็นผีอินโดนีเซียนะคะ เขาบอกว่า the Pocong นะคะ is a ghost resembling a person wrapped in a funeral shroud นะคะ Pocong เนี่ยเป็นผีค่ะที่มีลักษณะ resembling เขา resemble มันแปลว่ามีลักษณะคล้ายกับนะคะ เป็นเหมือนคนเนาะที่ถูกห่อคำว่า wrapped in ถูกห่อด้วยผ้าห่อศพค่ะคำว่า shroud มันคือผ้าห่อศพนะฮะ from Islamic burials เหมือนกับว่าเป็นการฝังศพค่ะ ก็คือเหมือนกับเป็นผ้าที่ใช้ในการฝังศพของอิสลามนั่นเองนะคะ เวลาฝังศพนั้นต้องมีการเหมือนกับแกะผ้านิดนึงค่ะนะคะ If the knots binding the body aren't undone ถ้าปมที่มัดศพไว้เนี่ยมันไม่ถูกแกะออกมาสักหน่อยตอนที่ฝังนะฮะ It is believed the corpse will rise as a pocong ค่ะ ประมาณว่าเชื่อกันว่าศพอันนี้เนี่ยมันจะลุกขึ้นมากลายเป็นผีโพชองได้นะคะ รูปลักษณ์เขาบอกว่าอย่างนี้ค่ะเขาบอกว่าโพชองผีตัวนี้นะคะ vary in appearance depending on their state of decomposition นะคะ ประมาณว่าผีโพชองเนี่ยมันจะมาได้หลายรูปแบบมากค่ะ มันขึ้นอยู่กับว่าเรื่องของการย่อยสลายการเน่าไปเนี่ยของศพตัวนั้นเนี่ยมันจะมาเมื่อไหร่นะคะ decompose ว่าหมายกับว่าย่อยสลายของศพนั่นเองค่ะ Long dead ones may look skeletal คือถ้าเป็นผีที่ตายไปนานแล้วเนี่ย มันจะลักษณะเหมือนกับเป็นโครงกระดูกมานั่นเองค่ะ While more recent ones retain some human features แต่ว่าคนที่เพิ่งตายไปแล้วก็เป็นผีโพชองเนี่ย ก็จะมีลักษณะคล้ายมนุษย์มากกว่านั่นเอง Fresh Pochongs often have pale faces and wide open eyes ค่ะ ก็คือเหมือนกับโพชองที่เพิ่งเป็นผีใหม่ๆนะคะ ก็คือโพชองฝึกหัดเนี่ย ก็จะมีหน้าเป็นสีขาวค่ะ แล้ว pale คือเหมือนซีดสีขาวนะเธอเนาะ แล้วก็มี wide open eyes คือเหมือนมีตาที่เบิกโพลงค่ะ คือแบบโอ้โหเบิกกว้างเลยนะคะ Whereas others may have dark faces with glowing red eyes or decayed features เนี่ยที่ผีตัวอื่นนะฮะที่ชื่อโพชองเหมือนกันเนี่ยอาจจะมีหน้าตาที่แบบว่าสีดำค่ะ แล้วก็มีตาเป็นสีแดงแบบ glowing คือแบบตาแบบโอ้โหในตาสีแดงเป็นแสงส่องออกมาเลยนะฮะ แล้วก็มี decay features คือบางส่วนก็เน่าสลายไปแล้วนะฮะ น่ากลัวเนาะ แค่คิดภาพก็น่ากลัวแล้วนี่นะคะนะฮะ Because their feet are tied นะฮะ Pochongs are said to hop as they move.
อันนี้ขอข่าวนิดนึงค่ะเพราะว่าเพราะว่าขาพวกมันนะฮะมันก็ถูกมัดไว้แล้วเนาะเพราะมันจึงต้องทำการกระโดดหยองๆค่ะตอนที่พวกมันนะคะขยับตัวไปหลอกเรานั่นเองนะคะเออเนาะก็คือผีกองกอยบ้านเรานั่นเองนะคะนักเรียน ย้ายจาก Southeast Asia นะคะมาสู่ประเทศญี่ปุ่นกันบ้างค่ะ เมื่อกี้ครูดิวเล่าถึงผีที่มันจะเจอที่ป่าบ้างหรือสุสานถูกไหมคะมาเจอผีตัวเนี้ยบ่อยๆ ในห้องน้ำบ้างสิคะผีในห้องน้ำมาเธอมันคืออะไรอ่ะมีเรื่องเล่าว่าที่หมู่บ้านเล็กๆในญี่ปุ่นนะคะมีเด็กสาวคนหนึ่งชื่อว่าริสาค่ะ ปกติเธอเนี่ยจะช่วยพ่อแม่ทำงานทำความสะอาดบ้านเป็นประจำเลยนะคะแต่วันนี้เนี่ยเธอรู้สึกเหนื่อยมากกว่าปกติค่ะ จึงไม่ได้ทำความสะอาดห้องน้ำกลางดึกนั่นเองนะคะ เธอได้ยินเสียงน้ำหยดจากห้องน้ำตึกตึกตึกนะคะ เธอคิดว่าเป็นเสียงของน้ำฝนค่ะ แต่เสียงนั้นนะกลับฟังดูแปลกๆ และมีเสียงเลียอะไรบางอย่างในห้องน้ำด้วยค่ะ ริสาจึงเริ่มรู้สึกกังวล และตัดสินใจเดินไปดูในห้องน้ำเมื่อเธอเปิดประตูเข้าไปนะคะ เธอพบกับสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งค่ะ ที่มีลักษณะนะคะ มีลิ้นยาว ยืนอยู่ในมุมห้องน้ำเขาเล่าว่า it was hungrily licking the dirty bathroom floor โอ้โห มันแบบว่ากำลังเลียค่ะ พื้นห้องน้ำอย่างหิวโหยเลยนะคะ saliva dripping from its tongue มีแบบ โอ้โห น้ำลาย saliva คือแบบว่าน้ำลายเนาะ แบบหยด dripping คือหยดลงมาจากลิ้นของมันนั่นเองค่ะโอ้ยน่ากลัวมาก ลิซ่ารู้สึกถึงความเย็นวาบไปทั้งตัวเลยนะคะ และเสียงลิ้นที่เลียเนี่ยทำให้เธอขนลุกไปทั้งตัวเลยค่ะ แค่ดูภาพประกอบก็กลัวแล้วเธอนะคะ ทีนี้เนี่ยเกิดอะไรขึ้นต่อครับ ตัวประหลาดนั้นนะคะก็มองไปที่เธอด้วยความหิวกระหายค่ะ ลิซ่ากลัวมากและรีบวิ่งกลับที่ห้องนอนนะคะ แต่ก่อนเธอจะเปิดประตูนะคะเข้าไปในห้อง เธอกลับได้ยินเสียงของมันพูดว่า make sure to clean well okay วันหลังเนี่ยอย่าลืมทำความสะอาดห้องน้ำให้สะอาดกว่านี้นะ เข้าใจไหม The voice echoed in her mind wherever she went เสียงเนี้ยมันจะดัง echo ให้เธอได้ยินเสมอเลยค่ะ ทุกที่ที่เธอไปนะคะ และจากคืนนั้นเนี่ยลิซ่าก็ไม่เคยปล่อยห้องน้ำของเธอเนี่ยสกปรกอีกเลยค่ะ ผีตัวเนี้ยชื่อว่าอากานาเมะค่ะ และเขาเล่าว่าอากานาเมะ is a ghost from Japanese folklore recognized for its unique appearance and behavior ก็คือมันเป็นผีค่ะที่มาจากนิทานพื้นบ้านของญี่ปุ่นนะฮะ แล้วก็มันจะถูกจดจำในเรื่องของหน้าตานะฮะ แล้วก็พฤติกรรมของมันที่มันแปลกประหลาดนั่นเองค่ะ ถ้าเจอสัตว์ตัวนี้แล้วเป็นยังไงนะฮะ จะอธิบายให้ฟังค่ะ Akaname has a disturbing appearance resembling a humanoid with green or blue skin แปลว่าผีตัวนี้นะฮะ มันจะมีรูปลักษณ์ที่มันคล้ายๆกับมนุษย์ค่ะ แต่ว่ามันจะมีแบบว่าผิวหนังที่มันทั้งสีเขียว หรือไม่ก็สีน้ำเงินก็ได้นะคะ มี messy hair มีผมที่ยุ่งเหยิงมากค่ะ and a long tongue which can evoke discomfort and fear นะคะ มันจะมีแบบว่าเหมือนกับผมที่ยุ่งเนาะแล้วก็มี Tongue คือเหมือนกับลิ้นอะที่มันแบบ slimy คือแบบเป็นเมือก แล้วก็เป็นลิ้นที่มัน long คือยาวค่ะ ซึ่งสามารถก่อให้เกิด discomfort เหมือนกับความไม่สบายใจความกลัวแล้วกันเนาะแล้วก็ fear นะ กลัวมาก ๆ เลยนะคะ Akaname's eerie behavior of licking dirt and grime นะฮะ ก็คือพฤติกรรมของมันเนี่ย มันจะมีลักษณะเหมือนกับว่ามันชอบที่จะ licking dirt คือว่าเลียคราบสกปรกค่ะ แล้วก็ grime แปลว่าคราบสกปรก in dark neglected bathrooms creates a chilling unsettling image นั่นเองค่ะ ซึ่งมันจะชอบเลียค่ะ พวกนี้เนี่ยในในห้องน้ำที่มันทั้งมืด แล้วก็ห้องน้ำที่ไม่มีใครสนใจ neglected แปลว่าถูกละเลยนะฮะ มันก็ก่อให้เกิด โอ้โห ภาพที่แบบว่ามัน unsettling แปลว่าเหมือนกับภาพที่เราเห็นอะแบบไม่สบายใจแบบไม่น่าดูนั่นเองค่ะ จริงๆ การกำเนิดของนิทานพื้นบ้านบางครั้งเนี่ยมันเกิดมาจากการทำให้เด็กรู้สึกกลัวในพฤติกรรมบางอย่างค่ะ อย่างเช่นเนี่ยถ้าเรื่องนี้เนี่ยเขาจะบอกว่า Akaname symbolizes the consequences of poor hygiene ประมาณว่า คือผีตัวนี้นะฮะมันก็เป็นสัญลักษณ์ของผลนะคำว่า consequence เหมือนกับว่าเป็นผลลัพธ์ของ hygiene คือความสะอาดที่มันแบบ poor คือไม่ไม่ดีค่ะ คือถ้าห้องน้ำมันสกปรกมันก็ไม่ดีถูกไหมคะวันหลังเนี่ยถ้าไม่ทำความสะอาดห้องเราหรือห้องน้ำนะคะระวังนะอาคานาเมะจะมาหลอกเรานะคะ และต่อมาค่ะผีตัวสุดท้ายนะคะเป็นผีที่ไม่ใช่อยู่ในเอเชียนะคะเป็นผีที่อยู่ในยุโรปค่ะ ย้ายไปยุโรปบ้างนะคะ มีเรื่องเล่าอยู่ว่า ณริมแม่น้ำในยุโรปตะวันออก นักตกปลาหนุ่มที่ชื่อว่าอเล็กซ์นั่งตกปลาในวันหยุด อยู่ๆเนี่ยเขาได้ยินเสียงเพลงลึกลับ และพบกับหญิงสาวในชุดสีขาว ที่มีผมสลวยสวยงามมาก เธอสวยราวกับเทพธิดา แต่มีความเศร้าในตาของหล่อนนะฮะอเล็กซ์รู้สึกดึงดูดเข้าไปทักเธอ แล้วเธอก็ตอบกลับมาว่า I am trapped in this river ฉันเนี่ย trap แปลว่ามาถูกแบบถูกกักขังนะ ก็คือฉันถูกจองจำ ฉันถูกติดกับดักอะไรอย่างเงี้ยฮะ ไว้ในแม่น้ำสายนี้ แล้วก็บอกถึงความเศร้าว่า I have no way to escape ฉันไม่รู้จะหนีไปในทางไหนดี Come here Alex and sink into my beauty มาสิ Alex มา sink in คำว่า sink in แปลว่าเหมือนกับมาจมนะถ้าแปลไทยว่ามาดื่มด่ำกับความสวยงามของฉัน คือฉันเนี่ยจะให้เธอชื่นชมความงามของฉันเนี่ยอย่างเต็มที่ โดยไม่รู้ตัวค่ะอเล็กซ์คนนี้เนี่ยก็ถูกหลอกล่อเข้าไปในน้ำนะฮะ และเขาก็เหยียบลงไปในสายน้ำสายน้ำก็ดึงเขาลงไปค่ะในความมืดนะฮะเขาพยายามตะเกียกตะกายขอชีวิตค่ะให้ตัวเองรอดออกมานะฮะ แต่เหมือนมีมือที่มองไม่เห็นเนี่ยก็ดึงเขาจมลงไป ชาวบ้านที่ได้ยินเสียงร้องของเขาเนี่ยก็รีบเข้ามาช่วยค่ะ แต่เมื่อไปถึงอเล็กซ์นะฮะเขาก็หมดลมหายใจไปเรียบร้อยแล้วค่ะ และหญิงสาวที่ว่าก็หายไปเช่นกันนะฮะ และอเล็กซ์เนี่ยเจอกับผีตัวไหนนะคะ ผีตัวนี้เนี่ยชื่อว่ารูซาวกานะฮะเขาบอกว่าอย่างนี้เขาบอกว่า Rusalka is a figure from Slavic folklore นะฮะ Rusalka เนี่ยเป็นเป็นสัตว์หรือเป็นผีนะฮะ มาจากนิทานพื้นบ้านของชาวสลาฟนะฮะ often portrayed as a water spirit or mermaid-like creature มักจะถูกบรรยายว่ามีลักษณะคล้ายๆกับเป็นเหมือนกับเป็นผีในน้ำนะฮะ แล้วก็เป็นผีที่มีลักษณะเหมือนกับว่าคล้ายกับ mermaid ค่ะ mermaid like แปลว่าลักษณะคล้ายกับนางเงือกนะคะ Believed to be the souls of young women who died tragically ถูกเชื่อว่าผีตัวนี้เนี่ยมันเป็นวิญญาณของผู้หญิงนะที่ยังสาวอยู่ค่ะ ซึ่งตายอย่าง tragically คือตายอย่างน่าเศร้านะฮะ particularly by drowning โดยเฉพาะเมื่อตายด้วยการ drowning ก็คือการจมน้ำนั่นเองค่ะ แล้วผีตัวนี้เนี่ยลักษณะยังไงนะฮะเขาบอกว่า they are typically depicted as beautiful young women ประมาณว่าพวกมันเนี่ยจะถูกบรรยายนะฮะ โดยทั่วไปว่าจะเป็นผู้หญิงที่มีแบบว่ายังสาวแล้วก็สวยงามมากค่ะ with long hair sometimes adorned with flowers โดยที่มีผมเนี่ยยาวสลวยเลยค่ะ และบางครั้งเนี่ยก็จะมีการประดับ adorn แปลว่าเหมือนประดับนะฮะ ด้วยดอกไม้เหมือนกันค่ะ ลองดูภาพประกอบนะฮะ and may have fish-like tails และบางทีเนี่ยอาจจะพบเจอว่ามีหางค่ะ ที่มีลักษณะคล้ายๆของปลาด้วยนะคะ และผีตนนี้เนี่ยบางทีเขาบอกว่า while she can be seductive บางครั้งนะ บางทีเนี่ยหล่อนเนี่ยอาจจะมีอาการเหมือนกับว่าคอยยั่วยวนให้เข้ามานะคะ seductive แปลว่ายั่วยวนแล้วกันเนาะ เป็นไงบ้างคะ ผีห้าตัวนี้นะน่ากลัวไหมเอ่ยนะคะ ทุกคนครับคุณดิวอ่านไปคุณดิวก็กลัวเหมือนกันเพราะคนส่วนตัวกลัวผีอยู่แล้วนะคะ หวังว่าฟังจบนะคะ ทุกคนจะได้ทั้งคำศัพท์ ประโยค แล้วก็ได้คอย entertain ไปด้วยนะคะ ถ้าใครชอบนะ ให้เธอเนี่ยช่วยคอมเมนต์มาหน่อยค่ะ บอกคุณดิวซิว่าเราชอบตรงไหนชอบผีตัวไหนนะคะ แล้วก็บางทีก็เล่าเรื่องผีให้คุณดิวฟังบ้างก็ได้นะคะ จัดตามไปอ่านทุกคอมเมนต์เลยค่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ในรายการแปลก Story See you in the next one. Bye bye. ทุกคนเคยไหมคะเวลาแบบได้ยินเสียงแปลกๆนะคะจากแบบใต้เตียงของเราเนี่ยเวลานอนจะรู้สึกว่าเฮ้ยมีใครอยู่ใต้เตียงหรือเปล่า จะเล่าให้ฟังนะคะที่แอฟริกาใต้เนี่ยมีอยู่ครอบครัวหนึ่งค่ะ เป็นครอบครัวที่มีพ่อแม่และลูกสองคน
Open Durian เย้.